สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแม่ๆนะคะ เข้าสู่ช่องพังแก้วตาชาแนลนะคะ คุณแม่คะวันนี้นะคะ แม่ควานก็จะพามาดูนะคะ อาการของคุณยายเก๋แก้วนะคะ ที่ตอนคุณยายรถคว่ำนะคะแม่ๆคะ
คุณหมอฉีดยาคอโบ
คุณหมอฉีดยาคุณยายนะคะ คอก็บวมนะคะ บวมเป็นเวลานานแล้วนะคะ คุณแม่คะตอนนี้
จะแตกแล้ว
บวมขึ้นใหญ่มากเลยนะคะ เป็นเวลานานแล้วนะคะ คุณแม่คะตอนนี้จะแตกแล้วนะคะ
4 เดือนแล้ว จะแตกแล้ว
ตั้งแต่ เกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ พ่อควานก็ทายาให้ตลอดนะคะแต่ก็
แต่ไม่หักลง
ไม่ยุบลงนะคะ
ไม่ยุบ
แม่คะไม่ยุบลงนะคะ
อันนี้ก็จะแตกเป็นหนองแล้ว
พองขึ้นเรื่อยๆนะคะตรง
เป็นฝี
แดงๆนู่นเลยนะคะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ที่คุณหมอลงกรมานะคะ
คุณหมอว่าจะผ่า
คุณหมอ ลงกรบอกว่าอาจจะ ผ่าให้คุณยายนะคะ คุณแม่คะผ่าให้คุณยายนะคะ
หรือว่าถ้าแตกก็จะ
แต่ถ้า
ถ้าแตกเอง
แตกเองนะคะ คุณแม่คะก็จะได้มาทำแผลให้นะคะต้องรอดูนะคะ
ล้างแผล แต่ว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วย
ต้องรอดูนะคะ คุณแม่คะถ้าแตกเองนี่ก็ต้อง ให้คุณหมอมาล้างแผลให้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะคะ ยังไม่มีโรงช้างนะคะ รักษาแผลยากเลยนะคะ คุณแม่คะถ้า
เดี๋ยวคุณยาย
ผ่าตัดหรือว่า แตกออกนะคะ คุณแม่คะแผลแตกนะคะ คุณหมอลงกร บอกว่าถ้าไม่แตกก็อาจจะต้องผ่านะคะ คุณแม่คะผ่าเอาน้องออกนะคะคุณแม่คะบางวันมีเลือดออกด้วยนะคะ
แต่นี่ก็แดงมากแล้วบางวันก็เลือดออก
ต
เพราะว่าแดงคุณยายก็ปวด
รงหูคุณยายพอดีเลยนะคะแม่คะคุณยายเอาหูตบตลอดนะคะ คุณแม่คะ คุณยายเอาหูตบตลอดนะคะ
ดูนะคะ ใหญ่นะ
บางทีก็เอาดินขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวก่อน นะ เอาไว้ปวดคุณยายคุณยายปวด
พ่นใส่นะคะคุณแม่คะจะได้ หายปวดนะคะ เอาดินพ่นขึ้นไปนะคะ ดินทรายอะไรพวกนี้นะคะ คุณแม่คะ
เพราะว่าคุณยายปวดมาก
คุณยายน่าจะปวดน่าดูเลยนะคะ น่าจะปวดมากๆเลยนะคะแม่คะเพราะว่าบวมขึ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ จากผิวคุณยายแบบนี้นะคะแม่คะ
คุณหมอลงกรมาดู2 ครั้งแล้ว
นี่นะคะ บวมใหญ่มากนะคะ
เดือนละครั้งคุณหมอมา
คุณหมอมาดู2 รอบแล้วนะคะ หมอลงกรนะคะ เดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็เดือนนี้เมื่อวันที่16นะคะ ถ้าจะไม่ผิดวันที่16นะคะแม่ค่ะ16นะคะ
เพราะว่าคุณหมอท่านมาเดือนละครั้ง
คุณหมอก็มาดูอาการคุณหมอก็บอกว่าอาจจะได้ผ่าตัดนะคะ ถ้าได้ผ่ายังไงนะคะ
คุณหมอลงกรว่า
หนูก็
หมอฉีด
จะได้อัปเดตให้แม่ๆดูอีกรอบนะคะ
คุณหมอฉีดยายังไงให้คอบวมคุณหมอลงกรบอกว่า
คุณหมอลงกรก็ยังบอกว่าคุณหมอฉีดยังไงให้คุณยายคอบวมขนาดนี้นะคะแม่ๆค่ะ
น้ำประคบน้ำร้อนน้ำอุ่นประคบแล้วก็ไปยุบค่ะคุณหมอคุณแม่ค่ะ
ประคบน้ำอุ่นอะไรให้เหมือนกันนะคะ คุณแม่คะ
แต่ว่าไม่ยุบ
ตอนแรกๆนึกว่าจะไม่บวมขนาดนี้นะคะแม่ๆคะมีเอาน้ำอุ่นมาประคบให้เหมือนกันนะคะ ตอนช่วงแรกๆที่บวมแต่ว่าบวมไม่มากนะคะ คุณแม่ๆคะ
อันนี้ก็ค่อยขึ้นค่อยขึ้น
อันนี้ค่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้มี ตรงแดงๆนะคะแม่ๆคะ
เหมือนกับฟรีเลย
เหมือน <laughs> คล้ายๆฟรีเลยนะ มีคุณยายอยู่ตรงหูพอดีเลยนะคะแม่ๆคะคุณยายใช้หูตบตลอดนะคะ คุณยายใช้หูตบตลอดเลยนะคะ
สงสารคุณยายมากตอนนี้
คุณยายแผลหลายอย่างเหลือเกินนะคะแม่ๆขาตรงขาก็ ใกล้จะดีขึ้นแล้วนะคะ เริ่มดีแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ปกติสักเท่าไหร่นะคะ คุณแม่คะก็ยังทายาให้ตลอดนะคะ ขาฝั่งนี้นะคะแม่คะ เอ๊ะจะเอน้องแก้วตานะคะ นี่น้องแก้วตาหันหลังให้คุณยายเลยนะคะ นี่นะคะแม่คะตรงนี้เลย
นี่ก็จะนวดยาให้เนี่ยเห็นไหมนวดยาให้
นี่นะคะ ตรง แถวนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ที่ ดำๆหน่อยนะคะ เพราะว่าพ่อควานทายานวดให้ตลอดนะคะ ทายา
ที่โดนกระแทก
ให้นะคะ ฝั่งข้างบนนี้นะคะที่โดนกระแทกนะคะ
ลงมาตรงนี้
ที่ตอนนั้นต้องเป็นแผลแผลก็หายแล้วนะคะแม่คะ
ไม่หายแล้ว
ตอนที่เป็นแผลแผลหายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทายาให้นะคะ แผลหายแล้วนะคะ
อาบน้ำเสร็จก็ทายาให้ค่ะ
อาบน้ำทุกวันทายาทุกวันนะคะ นี่นะคะ
แต่ว่ายัง
ก็ยังไม่ดีนะคะแม่คะ
ต้องใช้เวลาหน่อยแต่ว่าคุณยายก็นอนได้ลุกได้ อยู่
จับแรงๆทุบแรงๆคุณยายก็มีสะดุ้งนะคะแม่คะเพราะว่าก็ยังปวดอยู่นะคะ ขาก็ยังไม่หายดียังมีคอบวมขึ้นมาเพิ่มอีกนะคะแม่คะคุณยายนี่นะคะ
สงสารคุณยาย
หลายอาการเหลือเกินนะคะ คุณยายนะคะ สงสารคุณยายนะคะ
นี่ก็หาคะแนนสร้างบ้านให้น้องฝั่งนี้
นี่เราจะสร้างบ้านให้น้องแก้วตากับคุณยายฝั่งทางนี้นะคะแม่คะ
ได้เสาแล้วค่ะตอนนี้ก็ได้ค่าเสาแล้ว
ถมดิน ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ค่าเสาแล้วนะคะแม่คะ
ก็หาค่า อะไร
หาค่าสันท้ายนะคะ ต่อไปเ
ค่า โครงข้างบน
ป็นโครงนะคะแม่คะค่าเสาเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะแม่คะเสาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ6เสานะคะแม่คะ6เสานะคะ ให้คุณยายกับน้องแก้วตาจะได้มีโรงช้างนะคะ อยู่หลบแดดหลบฝนนะคะ แม่ท่านใดนะคะ อยากจะร่วมเมตตาอยากจะช่วยสร้างโรงช้างนะคะ แม่สามารถเมตตาน้องแก้วตานะคะ คุณยายเก๋แก้วได้นะคะ น้องก็ไล่หาคะแนนทุกวันนะคะ คุณแม่คะช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ เป็นต้นไปเลยนะคะแม่คะ
ตีหนึ่ง
ช่วงประมาณ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ แม่ท่านใดที่อยากจะร่วมเมตตานะคะ แม่เข้ามาเมตตาผ่านทางไลฟ์สดได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ add ไลน์เข้ามาสอบถามส่วนตัวได้นะคะ ID ไลน์ 0924244095 นะคะแม่คะ ช้างทั้งสองจะได้มีโรงช้างนะคะ อันนี้หนูก็มาอัปเดตอาการให้คุณยายนะคะ แม่ๆบางท่านเนาะไม่ได้เข้ามารับชมในไลฟ์สดอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าคุณยายนี่มีแผลบวมนะคะ จากการฉีดยาตอนเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำนะคะ เมื่อตอนอยู่โรงพยาบาลเนาะคุณหมอฉีดยาให้ตรงคอนะคุณแม่คะ น่าจะฉีดโดนอะไรสักอย่างนะคะ คอถึงบวมได้ขนาดนี้นะคะแม่คะ
น่ากลัวมากเลย
แต่ถ้าคุณหมอมาผ่าตัดยังไงมาผ่ายังไงนะคะ หนูก็จะได้ อัปเดตให้แม่ๆนะคะ ได้ทราบอีกครั้งนะคะแม่ๆค่ะ อันนี้จากที่คุณหมอลงกรเนาะคุณหมอท่านแจ้งมานะคะ ว่าอาจจะได้ผ่านะคะแม่ๆค่ะ ถ้าไม่แตกเองนะคะ ไม่ยุบลงนะคะ คุณแม่ค่ะ ก็อาจจะต้องได้ผ่านะคะ
ฝนตกนี่แหละ
ผ่าทำแผลนะคะ คุณแม่คะก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แม่ๆรักแล้วก็เป็นห่วงนะคะ คุณยายเก๋แก้วและน้องแก้วตาเสมอมานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาคุณยายเกดด้วยนะคะ ท่านใดอยากจะช่วยสร้างโรงช้างอยากจะเข้ามาเมตตาผ่านทางไลฟ์สดได้เลยนะคะ หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ ID ไลน์น้องแก้วตาคุณยายเกดก็ 0924244095 นะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่เมตตาที่รักแล้วก็เอ็นดูครอบครัวน้องแก้วตาคุณยายเกดนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ